หุ้น GULF ยักษ์ใหญ่พลังงานไทยนะครับราคาพุ่งจากต้นปีกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดหุ้นไทยจากการประกาศควบรวมกับ INTUCH แถมล่าสุดนะครับสร้างความน่าสนใจอีกครั้งประกาศเซ็นสัญญากับ SIAM เอ ไอ บริษัทไทยพันธมิตร NVIDIA รายแรกลุยให้บริการ Data Center อีกด้วย เมื่อกลางปีที่ผ่านมานะครับ GULF และ INTUCH ได้ประกาศควบรวมกิจการนะครับซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จได้ภายในไตรมาสสองของปีหน้า โดยจะเป็นการจัดตั้งบริษัทใหม่นะครับที่ปัจจุบันเราเรียกกันว่า NewCo และจะทำคำเสนอซื้อหุ้นสามัญทั้งหมดนะครับของทั้ง Advance และไทยคม โดยจะใช้เงินลงทุนทั้งหมดสูงถึง แปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทครับ ด้านผู้บริหารนะครับคุณยุพาพินก็ได้มีการเปิดเผยว่าทิศทางธุรกิจหลังจากควบรวมเป็น NewCo แล้วเนี่ยจะยังคงเน้นการลงทุนในด้านพลังงานโดยเฉพาะพลังงานสะอาดเป็นหลัก และยังคงมีสัดส่วนรายได้จากธุรกิจด้านพลังงานสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหลังการควบรวมนะครับก็จะทราบถึงผลกำไรของธุรกิจในกลุ่มโทรคมนาคมมากขึ้น รวมถึงการลงทุนในธุรกิจ Data Center และ Cloud ด้วยครับ ขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับนักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับได้ให้ความเห็นต่อการควบรวมนี้ว่าจะทำให้กำไรของ GULF เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากประมาณการเดิมเพราะมีสัดส่วนการถือหุ้น Advance ที่มากขึ้น และคาดว่าฐานทุนจะเติบโตอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแตะที่ สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท จากการปรับมูลค่ายุติธรรมของหุ้น INTUCH และ Advance ครับนอกจากนี้นะครับจะมีการปรับเพิ่มประมาณการจากนักวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องนะครับและความเชื่อมั่นตลาดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้ GULF มีโอกาสทำผลตอบแทนได้ดีกว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยในภาวะที่มีการเลือกหุ้นยากมากขึ้นครับขณะที่ล่าสุดนะครับเจนเซ่นหวง ซี อี โอ NVIDIA นะครับได้มาเยือนประเทศไทยพร้อมเตรียมแผนลงทุนมาด้วย ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับ GULF ก็ได้ประกาศลงนามในสัญญาการให้บริการ Data Center กับบริษัท SIAM เอ ไอ Corporation จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทไทยรายแรกนะครับที่เป็นพันธมิตรกับ NVIDIA ด้วย โดยนักวิเคราะห์นะครับก็แนะนำให้เน้นจังหวะทยอยเข้าสะสมหุ้น GULF นะครับรับการเติบโตที่แข็งแกร่งในระยะยาวที่ราคาเป้าหมาย เจ็ดสิบ บาทต่อหุ้น และอย่าลืมติดตามทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของตลาดหุ้นใน หนึ่ง นาทีมีหุ้นทาง Thairath Money การเงินดีชีวิตดีทุกช่องทางครับ